สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับวันนี้ก็มีสินค้าดีๆเข้ามาใหม่นะครับเป็นเครื่องหยอดข้าว8แถว4ถังนะครับนี่ครับ8แถว4ถังจานคู่ครับ จานนี่เป็นแบบลูกปืนนะครับนี่แบบลูกปืนเข้ามาใหม่นะครับ ลูกปืนก็ข้างละ ขาละ4ตัวนะครับ4ลูกนะครับขาละ4ลูก นี่8ขาก็32ลูกนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้ก็จะหน้ากว้าง1.80 เมตรครับ1.80 เมตรระหว่างขาก็จะอยู่ที่25 เซนนะครับนี่ครับ25 เซน พอดีครับ25 เซนสวยงามครับนี่ครับ25 เซน ใส่รถไถนั่งขับได้ตั้งแต่20ประมาณ21แรงจนถึง95แรงได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันรอบๆครับ จานแหวกนี่ขนาด10 นิ้วนะครับนี่ครับ10 นิ้วใหญ่10 นิ้วใหญ่ ขาหลังก็ให้มา2ขานะครับนี่ครับเป็นขา ไว้สมดุลนะครับ เครื่องหยอดข้าวนะครับนี่ครับ นี่ครับ เหล็กหนาใหญ่นะครับรุ่นนี้ ถังข้าวนะครับดูถังข้าวด้านในครับ ถังข้าวก็ถังใหญ่นะครับนี่ครับ ถังข้าวถังใหญ่ใส่ได้ถังละ20กิโลนะครับใส่ได้ถังละ20กิโล4ถังก็40กิโลนะครับ4ถังก็40กิโลนะครับนี่4ถัง40กิโล จานก็จะเจาะมาให้9รูนะครับหยอด9รูข้าวจะลงประมาณสัก6 ถึง 7 เม็ดต่อหลุมนะครับ6 ถึง 7 เม็ดต่อหลุมจะห่างกันสักประมาณสัก20 ถึง 25 เซนนะครับต่อหลุม ถังข้าว20กิโลนะครับถัง20กิโล4ถังก็80กิโลนะครับ นี่มาดูจานแถมกันครับ จานแถมมานี่ครับจะให้มาเจาะมาทั้งหมด13รูครับเป็นแบบโรยนะครับ ใส่จานนี้นะครับจะข้าวจะลงแบบเป็นโรยนะครับ เรียงไปเลยครับ ถ้าตัวที่มากับ ตัวเครื่องครับ ก็จะลงเป็นหลุมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นขากบนะครับขากบเวลา จานแหวกร่องดินร่องหญ้าไปนะครับข้าวจะลงตรงนี้ ลงตรงนี้ครับ ลงที่กบนี้ก็จะกบดินนะครับ กบดินให้ไปกบข้าวอีกรอบนะครับ สินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่เลยครับผม ใหญ่ครับรุ่นนี้ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจครับก็ สามารถสอบถามหรือสั่งจองเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-7545665 094-4629224 ครับ ลืมบอกไปนะครับ รุ่นนี้ก็สามารถหยอดถั่วเหลืองถั่วเขียวได้เลยนะครับ หยอดข้าวโพดก็ได้นะครับ แค่เปลี่ยนจานด้านในเฉยๆครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม